สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องง่ายๆ เรื่องหนึ่งที่ทำให้ผมเข้าใจว่า ของฟรีก็เปลี่ยนเป็นเงินได้ ลองจินตนาการตามผมนะครับ วันหนึ่ง ผมเดินผ่านบ้านเพื่อนบ้าน เห็นเขากำลังลากกล่องหนังสือเก่าๆ ออกมาทิ้งไว้ข้างถังขยะ ผมเลยถามเล่นๆว่า ไม่เอาแล้วเหรอพี่ เขาหัวเราะแล้วตอบว่า เอาไปสิ จะได้ไม่รกบ้าน เท่านั้นแหละครับ ของฟรีเต็มลังมาอยู่ในมือผมทันที ผมลองเอาหนังสือเหล่านั้นมาปัดฝุ่น ถ่ายรูปสวยๆ แล้วโพสต์ขายในกลุ่ม Facebook หนังสือมือสอง ผลลัพธ์คือ มีคนทักเข้ามาจริงๆครับ บางเล่มมีคนยอมจ่าย สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ทั้งที่เจ้าของเก่าเห็นว่ามันเป็นขยะ สิ่งที่ไร้ค่าในสายตาของคนหนึ่ง อาจเป็นสมบัติในสายตาของอีกคน หลังจากนั้นผมเริ่มสังเกตรอบๆตัวมากขึ้น แล้วก็เจอว่า เศษไม้ มีคนซื้อเอาไปทำงาน ดี ไอ วาย กระเป๋า เสื้อผ้าเก่า ถ่ายรูปดีๆ ก็ขายได้ ขวดแก้ว กระป๋อง มีร้านรับซื้อรีไซเคิล ผมถึงเข้าใจว่า โอกาสจริงๆ มันไม่เคยหายไปไหนครับ มันแค่รอคนใหม่ที่มองเห็นมันเท่านั้นเอง ดังนั้น ถ้าคุณอยากลองหาเงินแบบศูนย์บาท ผมอยากให้คุณลองวันนี้เลยครับ ลองหยิบของที่ไม่ใช้แล้วขึ้นมาสักชิ้น ถ่ายรูปให้ดีๆ แล้วโพสต์ขายดู คุณอาจจะตกใจว่าของที่คุณคิดว่าไร้ค่า มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงๆ แล้วเจอกันตอนหน้า